อืม
ครับ มันต้องพอแล้วงาม จะรันของเจ้าของเนาะ
อาบน้ำอืมช้างอาบน้ำครับ ช้างอาบน้ำดูการอาบน้ำนะครับนะ อ่าเขาจะอาบน้ำแบบนี้นะครับนะ
บอกว่าอย่างนั้นเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคน เอาหกอัน เอาเอาหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
ครบแล้ว
ใจ
ร้อนนะครับคุณยายต้องแวะเติมพลังก่อน
อย่าน้ำก่อนนะยายเด้อเย็นแล้ว
ที่บ้านลุงต้อยก่อนเดินทางกลับอีกสองกิโลนะครับ
โอ้ ก่อนจะได้ก็ไปหอดอีกนิดนึงก็ไม่แห้งแล้ว
แวะแวะไปคบอันนั้นคดอีกศูนย์คดอีก
ครับไปอีกทีนึง
เรื่องที่ไปแวะบัวบานกับหูอีกเออจะได้บานหมด
โอ้พยายอย่างไกลโพด
ฮะฮอดบานหมดล่ะ
<laughs>
อย่าบอกเด้อว่ามือแรง
มันเคยเป็นสัตว์ตัว
ฮะ
มาสุดนั้นแวะตั้งนี่แล้วทางไทยแล้วก็ดาวมงคลบัวบานอุ้ม เสียบ่ายสองหอดบาน
พอได้ก็พอได้ยายเด้อไปเลย
อืม
ถ้าเลี้ยงช้างแบบ
ครับ
ช้างอายุเยอะ ควานต้องใจดีด้วยไม่ต้องเร่งใจเย็นมาก
ใจเย็นด้วยครับใจเย็นมาก ครับ
อืม
นี่ต้องใจเย็น
เดี๋ยวแต่ยายครับถ้ายายจะพาไปถึงสองทุ่มก็ต้องไปถึงสองทุ่ม
ไม่ได้
<laughs>
อ๋อ
เออ
ครับ
พูดถึงจะรีบธุระไปไหนก็ไม่ได้ก็ไม่ต้องไป
เออ
ครับ
คือเพราะยายจะพา
ถ้าเดินใช่ไหม
ครับ
ครับ
อืม
ถ้ายายหยุดก็คือหยุด
อ๋อ
ไม่ได้ฝืน
จะ
ต้องตามอารมณ์เขา
จะขี่รถมันไม่กล้าขี่มันเกรงใจแม่แม่นะเนาะ
อืม
เยอะหน่อยออกกำลังกายหน่อย
อายุห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่นี่คือว่าอ่า
ครับ น้ำมันเลยอ่ะ
เขาก็อายุเยอะแล้วเนาะถือว่าเป็นยายเลยเนาะอ่า เป็นยายแล้วอ่า
ทีมคนอัน
อ่ะ
อ๋อขอบคุณครับผม
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณลุงต้อยนะครับมาเยี่ยมก็
อืม
ไปแห้ง
เลี้ยงไอติมเรา
น้ำปั๊ม น้ำสุด
อ่ะพี่ต้อยเขาได้เลี้ยงไอติมด้วยนะครับนะเนี่ย
หันหลังมาพี่ยายเด้อ อาแล้วบรุษเปียก
อ่าพี่ พี่ต้อยก็ได้เลี้ยงไอติมด้วยนะครับเนาะอ่ะ
โอ้โห
ให้แม่แม่ไปดูเทียนนั่นน่ะพัดพันล้านหน่อยให้แม่แม่ดูหน่อยให้ยายอาบน้ำด้วย เฮ้ยอยู่ท่า
ร้าน
ยิง
ใช่ค่ะพี่เหมียวแวะหาน้องเพชรนะคะ
เออ เพชรพันล้านให้แม่แม่ดูหน่อย
คุณลุงมีช้างกี่เชือกที่บ้าน
เชือกเดียวครับ
อืมคุณยายเชือกเดียว โอ้สบายครับเข้าน้ำก่อน
เชือกเดียวครับ อันนี้เชือก
ดีอ่ะ
ต่อจากคุณพ่อ
คนละอัน
ต่อจากคุณพ่อ
อืม
ผมเลี้ยงนี้สามสิบปีแล้วครับ ต่อจากพ่อพ่อเสีย
อืม
ผมไปเจอยายทีแรกอยู่สุรินทร์นี่นี่ผมชอบเลย
แล้วครับ ครับงานข้างเออ
จริงยายเขาเรียบร้อย
ครับ
ครับเรียบร้อยใช่ครับ
นี่มันติดตัวนี้นะที่อยู่ไกลกับเจ้า
ไปเห็น
นี่นี่ติดบุกตีเมต่อยวัวมันกินไอติมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมกิน
เคยกินเนี่ยเห็ดยังไง
เออ เอายาย
อาอาปะอาปะ
เออ นี่แหละมีอะไรก็แบ่งกันกินอย่างนี้แหละ
อ่าครับ
เหมือนผมกับตัวเล็กเหมือนกัน
ก็ชอบกินดีนะนี่ก็กินคนยายก็กินอาปากอาปากก็
คนกินบ้างก็แบ่งกันกินบ้างอย่างนี้แหละ
อ่าอาปากคนบากทางบากเอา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 นี่แหละ
อืม
ยายเขาผมไปเจอยายตอนแรกลูกลูกใจเลยเห็นเขา
คุณยายเขากินไอติมนะครับนะ
แดดร้อนแล้วนะคุณยายต้องแวะด่วนครับ
อืม
ไปเติมพลัง
ไปไปสุรินทร์ผมไม่ดูตัวไหนเลยผมดูแต่ยาย ครับจริง ไปหายายทุกวันชอบยาย
อืม
เพราะยายเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขา
อืมโดดเด่นมากไม่เหมือนใคร
เอาเป็นยังวะ
จะเป็นยังครับเป็นยังเก่งบ่เป็นยังหรอกเล่นเลยยายเอ้ย
เดี๋ยวไปแล้ว
ไม่มีอะไรหรอกเล่นเลยเล่นเลยชื่นใจแล้วเล่นอิ่มๆให้ด้านหลังอีก ซ้ายใช้ด้านหลัง ไปจักที่นึงนะเออก็ยุบไปอีกก็ได้ สามสิบนาทีบ้านนอนแล้วเนาะ
บ่บ่
นอนแล้ว
ดูการที่เขาอาบน้ำนะครับ
โมงนึงวะ
จะได้จะ
อาบน้ำนี่คือเขาจะนิ่งมากเลยนะครับนะ
ได้คล้องไว้ที่หาจะได้ฮะใบโค้งงามจะได้ลากขึ้นเลยครับ
ที่บดตัด ตัด
เขาเย็นสบายนะครับ
บ่แล้วมันตีหาง
อืม
หายหมด
ออก มันได้คล้อง
เป็นคนที่
โอ้คอยไม่ได้มัดได้ปล่อยเลยมันโล่งปล่อยเลย
อารมณ์ดีมากเลยช้างตัวเนี้ย
ครับโอ้เดี๋ยวค่อยเก็บเอา
บดมือบดเว้น ปล่อยเลยหานิ้ว ตึงกระทึกตึงเย็บตึง
ครับ
ฮักฮักว่าแม่ก็ว่าเฮ็ดไม้ทำมาอีก
อืม
เอาผมเอาพยายามมาเล่นอยู่
อ่ะพอแล้ว
ผมพยายามมีบอกเลยมันเร็ว
แดดร้อนคุณยายบอกเดินน้ำก่อน ก่อนเดินทางกลับ มาร่วมงานกับช้างไทย
อืม
ถือว่ายายนี่ ถือว่ายาย
ครับอยู่
ตัวเขาเหมือน
นี่จะอายุ
บ้านเพชรพันล้านครับแม่
เหมือนท้องเลยนะ
ถ้าจริงๆแล้วเนาะเนาะพ่อเนาะ
ครับ การช่วยครับ
พ่อ
จ้าแม่ป้นครับ
พ่อถ้าว่าเรื่องจริงยายนี่สิอายุหลายกว่าทุกเสื่องนะอยู่ในศูนย์
ครับ ไล ครับหมูเขาไปไปก่อนเยอะแล้ว
จริงๆไม่ใช่
เอาใส่เลยจับใส่เลยอาปาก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 คนช่วย
อาอายุหลายกว่าสุดโตอีกเลยนี่
เออ
อืม
จริง
ครับ
อายุเยอะกว่า
อะไรมาก
ในบ้านตะกลางละมั้งเนาะ
ครับเยอะกว่าแล้วห้าสิบหลายห้าสิบสี่แล้วมันครับ
จริงๆผมว่าเยอะกว่าทุกเชือกนะ
จ้า แต่ใจเย็นหน่อยครับอย่าปากต้องใจเย็นด้วยครับอาปากอาปากคนช่วยอาปาก เป็นยังเราจะให้กินแล้วแต่อันนั้น แล้วแต่สิไปสิจับสนใจแล้ว จ้ะอ่ะตรงนี้แหละพอแล้วมั้งเสีย
ยายน่าจะอายุเยอะที่สุดแล้วแหละ
จ้ะพอแล้วขอบคุณหลายๆขอบคุณ
ครับ
นะ
ยายเดินต่อเด้อ
จ้าครับ
อืม
เดินน้ำก็ดีแล้ว
นี่สัญญาณ
ในศูนย์กับที่นี่เสียงนี่เลยอายุหลายอยู่นะผมว่า จริงเอาเรื่องพื้นฐานอ่ะ เนาะ เยอะมากที่สุดแล้ว
แม่แม่เขาเอาเหยียบตัวมารับ
เยอะมากแล้ว แต่ร่างกายแข็งแรง เราแข็งแรงที่สุดแล้ว เราก็ได้ เราก็ได้ได้แข็งแรงจากแม่แม่ เอฟ ซี เนาะ
ครับได้จากแม่แม่นะเจ็บที่เลี้ยงดูแลครับ
ที่ได้กินอาหาร จริงๆช่วยเลี้ยง
ผมไปนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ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 
ครับ
อ่าฝากคนยายด้วยนะครับยายบัวลอยนะครั
ครับ ครับผมครับ
บอย่า ไม่ขึ้นง่ายหรอกมัน
ไปเรื่อย
อย่าเรื่อยๆจะท่าไปเฮ้ย
ต้องใจเย็น ไปเรื่อยๆแวะเรื่อยๆไปไปยายไปเดินดิระวังหลุมเด้อ
คุณยายเดินเรื่อยๆคุณยายแกเดินนานแล้ว
ค่อยๆเดิน เดี๋ยว ให้อีก อ่ะเอา ไปยังไป
อืม
อยู่แล้วต้องใจเย็นเลยนี่ เรื่อยๆ
<laughs> ค่อยๆเดินเนาะ เขาก็ค่อยเดิน
หมดแล้ว เล่นน้ำเป็นเออดีแล้ว
คุณยายเดิน
อืม
ช้ามากครับ เดินเรื่อยๆครับ เอออย่างนี้เราเดินตามทันนะ
ดื่มใช่ตามทัน อืม ส่งคุณยายนะครับส่งคุณยายนะครับ อ่า อาบน้ำแล้ว สดชื่นแล้วนะครับนะ อ่าไม่ร้อนแล้วนะครับนะ
บ๊ายบายคุณยาย บ๊ายบายคุณยายเดินทางปลอดภัย คุณยายเดินทางเที่ยวครับ
อืม อันนี้ท้องหรือเปล่าช้างนะ อ๋อเหรอโอ้โหเหมือนท้องเลยเนาะ อืม อ้วนเหรอโอ้โห นี้ตอนนี้ผมก็ได้ส่งคุณยายแล้วนะครับนะ เดินตามก้นไป พักหนึ่งเดี๋ยวผมก็เดินกลับไปแล้วนะครับนะ ไปไกลไหมเนี่ยครับเนี่ย กี่กิโลอ่ะ
ไกลอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
ข้ามข้ามศูนย์คดไปครับ
อ๋อข้ามสุนคดไป
ครับ
อ๋อ
ประมาณกิโลหนึ่งจากนี่
อ๋อประมาณกิโลหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ
โลกว่า
อ่า
ๆ
ตอนนี้ก็ได้ส่งมาได้ ได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับนะก็ผมก็ต้องขอจบ วิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะอ่า นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับอ่าขอขอบคุณทุกๆท่านพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับที่ได้เข้ามาอ่าช่องผมก็ขอให้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสวัสดีครับ